สวัสดีครับเมื่อพูดถึงต้นแคคตัสนะครับหรือว่าต้นกระบองเพชรจิ๋วนะครับก็เป็นไม้ประดอกไม้ประดับที่ใครๆหลายคนนะครับนิยมปลูกกันครับวันนี้ครับรายการ Smart Green ของเรานะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะฮะไปที่สวนแคคตัสลุงชาติครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับสวนนี้นะครับเป็นสวนแคคตัสขนาดเล็กครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้และที่สำคัญครับผู้ปลูกและครอบครัวมีความสุขเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ครับอาจารย์หนูนารอเราอยู่ที่สวนแล้วครับไปรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญอันหนึ่งนะคะ แต่เสียดายมากเลยค่ะ วันนี้อาจารย์ใหญ่นะคะ ติดภารกิจนะคะ ไม่สามารถพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนลุงชาติได้นะคะ ก็ให้ดิฉันนะคะมาพามาเที่ยวชมสวนแคคตัสของคุณลุงชาตินะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ ค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณลุงชาตินะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงชาติ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่ไม่ได้มานะคะ ก็เลยพาให้มาเที่ยวชมดูจากพื้นที่นะคะลุงชาติเป็นพื้นที่เล็กๆมากเลย แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก
อ่า
ไม่ทราบว่าที่นี่มีพื้นที่เท่าไหร่คะสวนคุณลุงอะค่ะ
ก็ประมาณ50ตารางวา
50 ตารางวา
ครับ
ทำยังไงทำไมถึงได้เป็นสวนลุงชาติปลูกสวนแคคตัสที่สวยงามแบบนี้คะ
มันก็เริ่มมาจากหนึ่งอะเรามีใจรักอะเราชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ค่ะ
ชอบเห็นแคคตัสที่ไหนก็ชอบมากเลย แล้วจนกระทั่งมา ตอนหลังเนี่ยเราก็มาค้าขายเกี่ยวกับต้นไม้ครับกล้วยไม้อะไรเงี้ยแล้วพอมาปี54ครับปี54น้ำท่วมหมดเลย วงการกล้วยไม้นี่ถือว่าล้มละลายหมดก็เลยเริ่มว่าเราจะเอาอะไรดีที่จะมาขาย ก็มาเริ่มจากไม้เล็กๆนะพวกไม้เล็กๆถูกๆต้นละ10
อืม
บาทแล้วก็ตะบองเพชร นะครับก็เริ่มขายมาเรื่อยๆแล้วขายแล้วก็ด้วยใจที่เรารักตะบองเพชรอยู่ก็เก็บสะสม
ค่ะ
ไม้ที่เหลือกลับมาแล้วก็เลี้ยงสะสมสะสมจนกระทั่งมันขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อย นะแล้วว่าจังหวะพอดีที่ว่ากระแสของตะบองเพชรมัน แรงขึ้นมาขึ้นก็เลยทำให้ตัวนี้รู้สึกว่าทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำดี
เรามีวิธีการดูแลรักษายังไงนะคะ ปลูกยังไงคะ
ก็การปลูกตะบองเพชรก็ไม่ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกยากนะ ไม้ที่ปลูกง่ายเพียงแต่เราเข้าใจเขานิดนึงอย่างเช่นตระกูลตะบองเพชรนี่เกือบทั้งหมดน่ะเกือบ100%เลยอะต้องการแดดเยอะ
ค่ะ
ต้องการแดดเยอะไม่ต้องการน้ำที่แฉะมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเอาแสงให้พอให้เหมาะสมแล้วก็การรดน้ำให้เหมาะกับ ให้เหมาะกับตระกูล แต่ละตระกูลนะบางอย่างก็ชอบน้ำเยอะบางอย่างก็ชอบน้ำน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยชอบเยอะ
คุณลุงชาติคะดูพันธุ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะในที่ตรงนี้ค่ะตรงไหนที่เป็นพันธุ์เด่นที่สุดคะในแถวนี้ค่ะ
จริงๆแล้วสำหรับตัวผมว่ามันเด่นทุกตัวนะฮะ
ดู อันนี้สวย
มันเด่นทุกตัวแต่อยากจะแนะนำ อ๋ออันนั้นเป็นแมมมิลาเรีย คามิเน่ นะคามิเน่นะครับนั่นก็ถือว่าเด่นนะครับอย่างตรงนี้เหล่าอ้ายตัวนี้ก็สวยนะฮะอันนี้สวยนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับ Astrophytum aries ตัวนี้5ภูสวยเลยนะครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าเด่นมันเด่นตรงไหนคะมีกระจุกนี้ใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นฝักเขาครับเป็นฝักที่ได้การผสมพันธุ์แล้วอันนี้ข้างในก็จะมีเมล็ดเอาไปเพาะได้ที่เด่นก็คือลักษณะรูปร่างเขาเนี่ยมี5ภูซึ่งหายาก
อ๋อ
นะ5ภูแล้วก็ลายเขาสวย นะครับ
ค่ะต่อเลยค่ะเมื่อกี้บอกว่าต้นนี้เด่นถามว่าต้นนี้มีวิธีการดูแลรักษายังไงคะ
ครับ ครับผม ก็ต้องการแสงประมาณสัก 50% ขึ้นไป
ค่ะ
ถึงแดดจัด 50-70 นะครับกำลังสวยแล้วก็ รดน้ำก็ประมาณ 3-4 วันครั้งหนึ่ง นะแค่นี้ก็ถือว่าพอกับเขาแล้ว
มีอีกไหมคะเราพาชมนิดนึงค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้สวยงาม
ถ้าหากว่าคนที่ มีแสงพื้นที่มีแสงน้อยก็จะเป็นพวกตระกูลฮาวเทีย นะครับ
ฮาวเทีย
พวกฮาวเทียนี่ต้องการแสงน้อยสัก 20% พอ นะครับ
แล้วรดน้ำล่ะคะ
แดดน้อยๆ ประมาณอาทิตย์ละครั้ง
ฮาวเทียนะคะอาทิตย์ละครั้ง
นะครับ
นะคะ
ครับอาทิตย์ละครั้งพอ
จริงๆแล้วนะคะต้องบอกว่ามือใหม่อย่างดิฉันก็สามารถไปปลูกได้เพราะว่า เขาต้องอยู่ในห้องขนาดเล็กได้ใช่ไหมคะตั้งโต๊ะอะไรโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ได้ไหมแสงน้อย
ได้แต่ว่าในโต๊ะภายในห้องแสงจะน้อยเกิน
น้อยเกิน
น้อยเกินต้องออกมาให้เขาได้รับแสงข้างนอกหรือว่า
ให้เขา
ผมว่าถ้าวางในที่ที่แสงเหมาะสมสำหรับเขาเขาจะสวยกว่า
ค่ะ
ยกไปย้ายมาบางทีคว่ำ <laughs> นะ
อันนี้ต้องถามกระซิบถามราคานะคะอยู่ที่เท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ฮาวเทียต้นนี้ก็ไม่แพงนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณไม่เกิน80 บาทอ่ะ
ได้อยู่นะคะมือใหม่เมื่อกี้ 50
คือ ครับอาจจะ50ก็ได้แต่บังเอิญว่าต้นนี้มันด่างอ่ะ มันด่างก็เลยแพงหน่อย
อ๋อมีด่างไม่ได้เป็นโรคนะคะเนี่ยเป็นมีด่างนะคะ
<laughs> ครับ
มือใหม่นี่คือแบบอะไรก็ใหม่ไปหมดเลยค่ะแต่ราคานี้แบบ ราคาน่ารักค่ะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ
คือถ้าฮาวเทียธรรมดาธรรมดาอาจจะ30-40ก็มี
ขอธรรมดาค่ะแบบไหนคะมีไหมคะธรรมดา
เราไม่ค่อยได้ทำ
มือใหม่เนาะถ้าเกิดแบบนะคะถ้าเกิดไม่แพงมากมือใหม่ก็เริ่มจะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนี่
โอ้ยมือใหม่นี่ค่ะนะคะมือสั่นเลยค่ะ นะคะอันนี้เท่าไหร่นะคะ
30 บาท
30 บาทคุยเยอะๆซื้อเยอะอาจจะลดได้ใช่ไหมคะคุณลุงชาติคะ
แม้แต่ถ้าเหนื่อยมากก็เพิ่มราคา
คุณลุงคะก่อนที่จะเข้ามาสวนเห็นคุณลุงจัดมุมเล็กๆน่ารักพอจะพาไปชมได้ไหมคะ
อืม ได้สิครับ
ค่ะไปค่ะ
ได้
ถึงแล้วค่ะนี่ค่ะพอเดินเข้ามาเห็นสวยงามมากเลยไม่ทราบว่านี่พันธุ์อะไรคะคุณลุง
อ๋ออันนี้เฟโล
เฟโล
ครับเฟโลแคคตัสส่วนอันนี้ก็เป็นถังทองหรืออิชิโน่
โอ้
นะอิชิโน่
เฟโลกับถังทองชื่อนี้แบบ สุดยอดเลยค่ะคุณลุงคะ
เป็นไม้ยอดฮิตนะ
อันนี้ยอดฮิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็
ถังทอง
ฮิตกันมานานหลายสิบปีนานมากแล้วพวกนี้
อันนี้ต้นนี้นานหรือยังคะคุณลุงเนี่ยต้นนี้
นะครับ นี่ก็ถ้าพูดถึงจากเพาะเมล็ดมาก็อยู่ร่วมๆ10 ปี
10 ปีแล้วนะคะถังทองโอ้
ประมาณนั้น ครับแต่ว่าถังทองเป็นไม้ใหญ่นะ
ค่ะ
ผมเคยเจอเส้นผ่าศูนย์กลางกันประมาณ2 เมตร
โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่อายุเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ามันนานมาก นะครับ อย่างนี้ก็มีหลายอย่าง
อันนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้ก็อายุประมาณใกล้ใกล้เคียงกัน นะครับใกล้เคียงกันเกือบเกือบ10 ปีเหมือนกัน
โอ้เกือบ10 ปีนะคะ
นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมนะคะคุณลุงพาเรานะคะมาเที่ยวชมนะคะสวนนะคะซึ่งมีพื้นที่ขนาดเล็กแต่คุณลุงชาติใช้ประโยชน์ในพื้นที่ขนาดเล็กได้อย่าง ดีมากเลยในการที่มาปลูกนะคะไม้นะคะสวนแคคตัสที่มีขนาดเล็กนะคะแล้วก็มีพื้นที่อยู่อย่างจำกัดได้อย่างดีมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลุงชาติค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่รับชมสวนแคคตัสลุงชาติกันแล้วครับเริ่มหลงรักแคคตัสกันบ้างหรือยังครับเห็นไหมครับว่าแคคตัสเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วเลยครับและที่สำคัญครับแค่พื้นที่เล็กๆนะครับก็สามารถที่จะสร้างงานและสร้างรายได้ให้เราได้ครับ